สวัสดีค่ะ เราจะทำรายการเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์นะคะเราจะเข้าไปที่เงินเดือนค่ะ กดบันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่นโบนัสค่ะ เราจะใส่วันที่นะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองห้าแปด ยี่สิบแปดศูนย์สอง สองห้าแปด ที่ ยี่สิบแปดศูนย์สอง สอง กดโอเค กดเพิ่มค่ะ รหัสศูนย์สองค่ะ Enter ค่ะ วันที่ค่ะยี่สิบแปดศูนย์สอง ห้าแปดนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกเบี้ยขยันค่ะ ถัดไปนะคะ ยอดเงินค่ะ เราจะใส่หนึ่งหมื่นค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ต่อไปนะคะ รหัสพนักงานนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือกนางดีมีทองนะคะ กดเลือกค่ะ วันที่นะคะ เราจะใส่เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ศูนย์สอง ห้าแปดนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ กดเลือกค่ะ ลงมาที่ค่ะ เราจะใส่ยอดเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ ตามตามโจทย์นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กดออกค่ะ เราจะได้เบี้ยขยันตามโจทย์นะคะของนายดีแน่นอนนะคะ เราก็จะได้ของนายนำดีพีฟอร์มนะคะ หนึ่งพัน บาท กดออกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปที่เมนูหลักนะคะ เพื่อทำรายการเงินหักค่ะ เราจะใส่เป็นวันที่นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าแปดนะคะ ถัดไปนะคะ ยี่สิบแปด กดโอเคค่ะ เราจะทำรายการเพิ่มนะคะ ของ นาย ดีแน่นอนนะคะ มีการหักนะคะ กดเพิ่ ค่ะ ใส่ไปที่ธนาคารนะคะ ใส่ enter ค่ะ พี จริงแน่นอนค่ะ รหัสศูนย์สองกดเลือกค่ะ พิมพ์ชื่อค่ะ ยี่สิบแปดศูนย์สองห้าแปดค่ะ ประเภทเงินหักนะคะ ใส่ขีด enter ค่ะ กดเลือกค่ะ ยอดเงินห้าร้อยบาทค่ะ โอเคค่ะ กดออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด yes ค่ะ เราจะได้รายการเงินหักของนายดีจริงแน่นอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ